ใส่เข้าไป นี่ฮะมันจะต้องแต้มนี้ จริงๆพู่กัน จีนมีแต้มปาดปาดแต้มๆนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ สวัสดีครับ พบกับ QOOMAISTUDIO นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ ของนะครับ พอดีผมเคยไปเที่ยวเมืองจีนมาเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ ก่อนจะโควิดนะครับ แล้วผมก็ไปเมืองซีอานมานะครับ ไป ที่ถนนพู่กันนะครับ เขาเรียกถนนพู่กันเนาะ ผมก็จำชื่อมันไม่ได้เนาะ ว่าถนนมันชื่อภาษาจีนว่าอะไร ผมพูดจีนไม่ค่อยจะเก่งด้วยนะครับ ก็คือเราไปได้พู่กันมานะครับ 2 ด้ามนะครับ เป็นพู่กันจีนนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ หลังจากเราได้พู่กันจีนแล้วเราได้เป็นแผ่นสำหรับไว้เขียนนะครับ เขียนน้ำนะครับ ก็คือเหมือนเอาไว้ฝึกเขียนนั่นแหละ ผมคิดว่านะ สำหรับคนที่ชอบแบบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าฝึกเขียนตัวหนังสือนะครับ จากพู่กันจีน ผมคิดว่ามันดีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือพู่กันจีนนะครับ นี่นะครับ เป็นด้ามอย่างนี้นะครับ พู่กันจีนให้ดูนะครับ ก็มีแกะสลักนะครับ น่าจะแกะสลักด้วยเลเซอร์นะครับ นี่สวยเลยครับ เป็นสีทองนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นมา1เบอร์นะครับ เบอร์ใหญ่หน่อยนะครับ นี่ผมเปิดให้ดู นี่ครับ ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ซื้อมานานแล้วครับ 2 ปีเพิ่งได้แกะนะครับ นี่นะครับ แหลมเฟี้ยวเลยนะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับ อันที่2นะครับ เป็นไซส์เล็กลงมานะครับ ก็มีแกะสลักจีนเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นสีแบบสีไม้ น่าจะเป็นไม้ไผ่นะครับ อันนี้แล้วก็เคลือบนะครับ สวยเลยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์เล็กนะครับ นี่แหลมเหมือนกัน ยังไม่ได้แกะเหมือนกันครับ นี่ฮะ และอย่างสุดท้ายนะครับ ที่ผมบอกนะครับ มันคือนี่นะฮะ เขาเรียกว่า ไว้ลองเขียนนะผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ นี่นะฮะให้ดูก่อน ก็เปิดออกมานะครับ เปิดได้นะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นแผ่นนะครับ นี่ด้านในนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ความพิเศษมันเป็นยังไงนะครับ ความพิเศษมันก็คือ เดี๋ยวพอเราเอาน้ำนะครับ พู่กันจุ่มน้ำเขียนนะครับ มันก็จะเป็นรอยเป็นรูปน้ำ พอทิ้งไว้สักพักมันจะแห้งนะครับ พอมันแห้งแล้วก็สามารถเขียนทับใหม่ได้อีกนะครับ ผมชอบตรงนี้แหละ เอาไว้ฝึกเขียนนู่นเขียนนี่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองวาดดูนะครับสำหรับกระดาษนี้นะครับ พอ เราจุ่มน้ำพู่กันไปก่อนนะครับ จุ่มพู่กันในน้ำนะครับ พูดผิดนะครับ จุ่มน้ำในพู่กันจะจุ่มได้ยังไงนะครับ จุ่มพู่กันนะครับ เพื่อให้น้ำมันแตกตัวนะครับ เอ้ย พู่กันมันแตกตัวนี่พูดอะไรไปเนี่ยนะครับ เราจะไม่ตัดนะครับ เราจะลองเทคนะครับ เห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ อยากรู้ไหมครับว่าพอมันโดนน้ำมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองให้ดู เอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ นี่นะครับ เหมือนเขาใส่กาวมา ผมลองเขียนเล่นๆ สมมุติผมเขียนกอไก่นะครับ กอไก่ กอไก่แบบบ้านๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม พอเขียนไปมันเป็นสีดำ มีหมาเห่านะครับ เสียงดังหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรเนาะ ทำไปเรื่อยๆนะครับ กอไก่ นี่ขอไข่นะครับ นะฮะ ขอไข่ คอควายนะครับ ผมก็เขียนแบบฮาๆนี่แหละ ผมว่ามันดีนะ บรรยากาศบ้านๆนะครับ มีหมาเห่าด้วยนะฮะ เห่าใหญ่เลยครับทีนี้ <laughs> ครับ จากคลิปเมื่อกี้นะครับ ผมก็ เขียนไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้พู่กันก็ แช่ในน้ำนะครับ เริ่มละลายแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ยังแข็งอยู่นะครับ ก็ระบายสักพักก่อนนะครับ รู้สึกขนพู่กันนุ่มมากเลย นี่นะครับ พอมันโดนน้ำนะครับ มันจะ เขาเรียกอะไร โดนน้ำแล้วมันก็จะเข้มนะครับ พอมันเริ่มจะอ่อนแล้วนะครับ พอ เขาเรียกอะไร พอมันจะแห้งนะครับ มันก็จะอ่อนไปเป็นสีขาวคืนนะครับ ผมว่ากระดาษนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ผมชอบมากเลย เหมาะนะครับสำหรับคนที่ ชอบวาดนะครับ หรือชอบเขียนอะไรแล้วก็ลบนะครับ นี่ ผมเขียนเล่นๆอีกตรงนี้ เดี๋ยวตรงนั้นจะวาดรูปนะครับ อันนี้ก็ขอลองเขียน เห็นไหมหยดไปก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมวาดวงกลมนะครับ นี่ นะครับ เขียนได้หมดนะครับ ตรงไหนที่มันเปียกก็จะเป็นสีดำนะฮะ สมมติจะเขาบอกว่าวาด ต้นไผ่ นะฮะ พู่กันจีนก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองวาดนะครับ ต้นไผ่นะครับ ให้ดูนะครับ แบบ เพิ่งฝึกหัดแรกๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เขาไม่รู้เขาวาดจากข้างล่างขึ้นบนบนข้างล่าง นะครับ นี่ นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆมันต้องเป็นผู้ เป็นแบบเข้มอ่อนเข้มอ่อนเข้มอ่อนนะครับ ผมจะวาดสัก2ต้น นะ นี่ฮะวาดแบบ นี่ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ กิ่งไผ่นะครับ แบบแข็งๆนะครับ แล้วก็ใช้พู่กันอันเล็กนะครับ อันนี้ผมก็ลองดูเฉยๆ ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ นี้ก็ลองแต้มเล่นๆ นะครับ เป็นเหมือนกิ่งไผ่เล่นๆนะฮะ อันนี้ทำเล่นๆดูนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ จริงๆไผ่มันต้องมีประมาณ3แฉก เป็นอย่างนี้ แฉกลง 1 2 3 ประมาณอย่างนี้นะครับ ก็คือแต้มไปเรื่อยๆ ดีนะผมว่า นี่มั่วๆนะครับ มั่วๆไปนะครับ ให้ดูเป็นกิ่งไผ่ ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ มี จริงๆ อันนี้ก็สำหรับซ้อมวาดนะ ผมคิดว่านะ ต่อไปนะครับ เราก็จะ ทำเป็น เส้นมานะครับ นี่ฮะ มีแบบกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะครับ ใส่เข้าไป มันจะต้องแต้มนี้ จริงๆพู่กัน จีนเป็นแต้ม ปาดๆแต้มๆนะครับ นะครับ ก็เป็นกิ่งไผ่แบบแข็งๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเซ็นชื่อหน่อย ขำๆไปนะครับ เดี๋ยวจะมาวาดให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ เซ็นชื่อก่อน เซ็นชื่อเล่นๆนะครับ นี่ใส่ชื่อด้วย นี่นะฮะ งานกิ่งไผ่ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ เราก็ จะจบกันแค่ประมาณตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเรามาทำให้ดูก่อนนะครับ ว่าเราได้ของมาจากเมืองจีนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกราคาก่อนนะครับ สำหรับด้ามนี้นะครับ นี่ ผมซื้อมาในราคา 15 หยวนนะครับ ตอนนั้นก็คูณ 5 นะครับ ก็ 50 75 บาทนะครับ ด้ามนี้ 75 บาทนะครับ ส่วนด้ามนี้ ด้ามใหญ่นี้ แพงหน่อยนะครับ ผมซื้อมา 30 หยวนนะครับ นี่นะฮะ 150 บาท นี่นะฮะ ถ้าไปซื้อที่นู้นก็โอเค ผมว่าถูกนะ ถ้าซื้อจากไทยผมว่าแพงนะครับ ก็ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเนี่ยครับ ตอนมันแห้งนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนมันแห้งอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแห้งแล้วมันจะเป็นยังไงก่อนวาดกับหลังวาดนะครับ นี่มันก็เริ่มแห้งนะครับ เห็น อ่ะ ไม่ต้องถ่ายก็ได้เนาะ เอางี้ดีกว่า กอไก่ ขอไข่ ขอควาย ที่ผมถ่ายให้ดูตอนแรกนะครับ มันแห้งไปแล้วนะครับ นี่ฮะ ผมก็ อยากฝึกวาดอะไร เดี๋ยวผมก็มาวาดใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบนะครับ ใครชอบให้ผมรีวิวอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าอยากให้ผมวาดรูปอะไรให้ดู ก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า